สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธิติชยาสวนคีรี หรือเรียกง่ายๆว่าขมิ้นค่ะ ค่ะที่หนูได้ชื่อขมิ้นเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าคุณแม่เนี่ยได้ตั้งชื่อว่าขมิ้นเพราะว่าตอนเกิดมาเนี่ยหนูอ่ะผิวตัวสีเหลืองเหมือนขมิ้นเลย แล้วก็ขมิ้นก็เป็นความหมายที่ดีนะคะ เป็นสมุนไพรที่รักษาได้ทุกโรคเลย หนูนะคะ เวลาว่างจะชอบเต้น จะให้เต้นแบบน่ารักก็นะคะ แบบแฟนเธอน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ หรือจะให้เต้นแบบเซ็กซี่ก็ได้นะคะ แบบว่า
You make it look like it's magic.
เซ็กซี่พอไหมคะ หรือว่าจะให้หนูเนี่ยเต้นแบบตลกก็ได้นะคะ แบบว่า
โยโออืมอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหว
เอาเพลงอะ ไป ไป โอ้ และหนูนะคะก็จะชอบร้องเพลงค่ะ แต่ว่าร้องไม่เพอนะคะ แต่ก็จะร้องค่ะ เช่นเพลง Kissy Kissy Cappuccino อ่ะ เอสเปรสโซ่เยอะเยอะอาราบิก้า <laughs> ร้องไม่เพอนะคะ แต่ก็อยากจะร้องค่ะสำหรับหนูนะคะ ทักษะที่สำคัญมากที่สุดของครูศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือการเข้าหาเด็ก การทำความเข้าใจสื่อสารกับเด็กค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นขั้นพื้นฐาน แต่สำหรับหนูคือเป็นทักษะที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเราจะได้ทำความเข้าใจเขา รู้จักเขา ได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไง แล้วปัญหาของเขาคืออะไร เขาชอบอะไร แล้วเราจะทำยังไงให้เขามาสนใจเรา เราควรจะแก้ไขปัญหาของเขาอย่างไร ช่วยเหลือเขาอย่างไรค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของทักษะการเป็นครูสำหรับหนูนะคะ แล้วก็ทักษะการสื่อสาร การพูด การกล้าแสดงออก พูดยังไงให้เขาเข้าใจ แล้วเขาจะเปิดใจให้เรายังไงค่ะค่ะ ถ้าหนูได้ไปอยู่ในเมืองครูมันตานะคะ เอกลักษณ์ของหนูก็คือ การที่เข้าหากับเด็กได้ง่าย เข้าหากับผู้อื่นได้ง่าย เข้าใจเขา เป็นครูที่ดีให้กับเขานะคะ ไม่ได้เอาความคิดของตัวเองนะคะ เป็นที่ตั้ง แต่เราจะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็เอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะคะ คือการพูดของหนูค่ะ การพูด การใช้แววตาที่จริงใจ การพูดที่มีสตอรี่เรื่องราวค่ะ หนูจะสามารถนำไปปรับใช้ในการสอนได้คือคนเรานะคะเด็กเดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะจำในการอ่านหนังสือบ้าง หรือว่าคุณครูพูดบ้างเป็นทฤษฎีนะคะ แต่หนูคิดว่าถ้าเรามีสตอรี่เรื่องราวให้เขาสร้างเรื่องราวให้เป็นเรื่องเป็นราว ให้เขาจำเป็นภาพจำทั้งหมดนะคะ หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เขาจะสนใจแล้วก็จำได้ง่ายมากขึ้นค่ะ นี่นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะที่หนูมีเป็นเอกลักษณ์ของหนูในการพูดการสื่อสารนั่นเองค่ะ และหนูก็จะไปปรับใช้ในการเรียนการสอนได้ค่ะ